พวกทหารที่ถูกจับมาถูกขังอยู่ที่ไหน
ไอ้ลง ลง
ยินดีต้อนรับสู่ค่ายของฉัน
ฉันคิดอยู่แล้ว ว่ามันต้องส่งแกมาช่วยเพื่อนแก <laughs> ว่าแต่ที่มันอยู่ไหนวะ อ๋อฉันลืมไป ว่าตอนนี้มันกลายเป็นเจ้าชายนิทราแล้วนี่หว่า
ดี ฉันจะได้มีตัวต่อรองเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เมียฉันจะได้มีราคาขึ้นมาหน่อย
คุมตัวมันไว้
ไอ้หิน ออกมาเถอะ แกนี้ไม่รอดหรอก
ไอ้ตองแก
บัคกะบูอินเตอร์